สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อิงฟ้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง โพสต์ความในใจหลังคว้ามง จบไปแล้วสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง คนที่ สิบ ของประเทศไทย ก็ไม่พลิกโผได้แก่อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนางงามตัวเต็งส่วนรองอันดับหนึ่งตกเป็นของมิสแกรนด์ภูเก็ต รองอันดับสองมิสแกรนด์กาฬสินธุ์รองอันดับสามมิสแกรนด์อ่างทอง และรองอันดับสี่มิสแกรนด์แพร่ล่าสุดอิงฟ้าก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความในใจหลังรับตำแหน่งว่าภูมิใจในตัวเองที่สุดเอามงทองไปฝากแม่ได้แล้ว ขอบคุณ แอทไซน์นวัด ดอท ทีวี นะคะ ที่เห็นอะไรในตัวหนู เห็นศักยภาพที่ใครหลายคนอาจจะไม่เห็น หนูจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองและจะทำหน้าที่ให้เต็มที่ที่สุด ให้สมกับตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณพี่ๆทีมกองที่น่ารักและอบอุ่นเสมอ ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้ฟ้าเสมอมา และขอบคุณครอบครัวที่เป็นกำลังใจสำคัญและพลังบวกของฟ้ามาตลอด รักทุกคนนะคะ อิงฟ้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ